นี้เราจะคุยเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์นะครับประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยนะครับและคุณโภคิน พลกุลนะครับประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคด้านนโยบายและแผนงานของพรรคเพื่อไทยนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เริ่มกันที่รัฐธรรมนูญก่อนแล้วกันนะฮะเริ่มกันที่คุณหญิงสุดารัตน์คือ ตกลงแล้วเนี่ยรอความคืบหน้าในสัปดาห์หน้านี้
ค่ะก็
วันที่ยี่สิบสาม
ค่ะ
กันยายน
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยตามกำหนดก็คือจะมีการพิจารณายติทั้งหมดซึ่งขณะนี้รวมฝ่ายค้านห้ายตินะคะในการแก้รัฐธรรมนูญนะคะ ก็คือสองห้าหกแล้วก็ชุดที่สองที่เรา ยื่นแก้
อือฮึ
แล้วของรัฐบาลก็สองห้าหกเหมือนกันอีกหนึ่งยติรวมทั้งหมดหกยติเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องผ่านวาระหนึ่งในวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
อือฮึ
นี้นะคะแต่ที่ ข้อเสนอของของพวกเราเนี่ยเราเสนอว่าพอจากนั้นสภาจะปิดหนึ่งเดือน ใช้เวลาหนึ่งเดือนเนี่ยเปิดวิสามัญเพื่อพิจารณา ให้ ทั้งหกยติเนี่ยให้จบวาระสามภายในเดือนตุลา
อืม ครับ
นะคะพอเปิดต้นพฤศจิกา มันก็จะมีขบวนการการ แก้ไขรัฐธรรมนูญเดินหน้าได้ต่อไป
อืม
ทำไมเราเสนอแบบนี้เราเสนอแบบนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราคิดว่าทางออกของวิกฤตการเมืองวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคนก็ไม่ยอมรับรัฐบาล อยากเปลี่ยนรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่มันจำเป็นจะต้องมี ตัว รัฐธรรมนูญที่ถูกแก้ไขเนี่ยรองรับ
ครับ
นะไม่งั้นก็เลือกตั้งใหม่ก็กลับมาเหมือนเดิมถูกไหมคะดังนั้นถ้ารัฐบาลมีความจริงใจสวมีความจริงใจคิดว่าทางออกของประเทศอย่างสันติต่อวิกฤตครั้งนี้เนี่ยในการแก้วิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันมีทางเดียวก็คือการแก้
ใช่ใช่มัน
รัฐธรรมนูญ
ครับ
ซึ่งก็สิ่งที่พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอเนี่ย
อืม
มันเป็นการแก้ที่ต้องเรียกว่า อย่างอย่างถาวรได้อะก็คือให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นการแก้ที่เคารพสิทธิของประชาชนมากที่สุดละ
อืม แต่ว่าตอนนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับอะไรว่าจะจะจะเห็นในสิ่งที่พูดถึงหรือเปล่าเมื่อกี้คุยคุณโภคินว่าที่สำคัญเนี่ยคือต้องตั้งในตุ๊กตาให้แก้ให้มีตั้งสสรให้ได้
ตั้งตั้งไข่สสร
สสรให้ได้ใช่
คือ อะไรที่มันขวางขวางการ
คือ ที่คุณหญิงเรียนเมื่อสักครู่นะครับหมายความว่าเริ่มต้นทำไมเราถึงเน้นเรื่องสสร ความจริงทางพรรคเพื่อไทยพวกเราทำมาเนี่ยตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วบอกนี่เป็นทางออกทางเดียวนะ และเป็นทางออกที่ทุกฝ่ายต้องมาร่วมมือกันถือเป็นรถแมพของประเทศเดินร่วมกันท่านนายกก็ดีคือฝ่ายรัฐบาลรวมทั้งสวด้วย
อืม
มันไม่มีใครได้ใครเสียปัญหาที่สะสมมาสิบห้าปีต้องโยนกลับให้ประชาชนเขาตัดสิน
ครับ
เขาเลือกถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยสิ่งแรกที่เราคิดว่าถ้าเราผ่านเรื่องสสรได้มันจะเหมือนปักหมุด
อืม
ทางเดินร่วมกันละ
อืม
จากนั้นจุกจิกอื่นๆก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่คุณหญิงพูดเมื่อสักครู่ก็คือจุกจิกอื่นๆตามมาก็คือสมมุติเกิดจะต้องมีการเลือกตั้งตามฉบับเนี้ย
อืม
ในช่วงที่สสรยังทำงานไม่เสร็จ เราจะทำอย่างไรถ้าเป็นเลือกตั้งแบบเดิมอย่างนี้ นะครับแล้ววุฒิมีอำนาจเลือกนายกอย่างนี้
อืม
เรานึกภาพดิฮะว่าแม้จะมีความหวังจากสสรแต่มันมันคนก็จะอึดอัดกับสิ่งเหล่านี้มากดังนั้นเราก็คิดว่า
มันยังไม่เสร็จ
ไม่ใช่ว่าเราจะได้ประโยชน์สมมุติเกิดต้องเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้วันนี้เนี่ยถ้าเราสามารถแก้ไขได้ทันเป็นเลือกตั้งแบบระบบที่ไม่ใช่แบบที่เราเห็นน้ำเน่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
ครับ
ไม่เอาแล้วปัดเศษไม่เอาแล้วสองร้อยห้า
คนก็จะโอเคขึ้น
ตัดเสร็จ
สิบสว
รัฐบาลที่มาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ารัฐบาลวันนี้เท่าไหร่ยี่สิบพรรค
อืม
ถ้าเลือกแบบนี้คราวหน้าผมว่าไม่ต่ำกว่าสามสี่สิบพรรค
สามสิบพรรค
อืม
ใครก็บริหารประเทศไม่ได้
มันยิ่งแย่กว่าเก่า
แต่แต่ถ้ามีอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันทำให้รัฐบาลเนี่ย มันเข้มแข็งขึ้นทุกคนบริหารประเทศได้ถูกไหมครับสวท่านก็ยังอยู่เหมือนเดิมท่านก็ยังมีอำนาจเป็นเพียงแต่ว่าอำนาจเป็นเลือกนายกเนี่ย
อืม
หมดไป
ขอว่าให้สสเขาเลือกแล้วกัน
แต่แต่แต่ว่ามีท่าทีจากทางนายกรัฐมนตรีบ้างไหมหรือจากที่ประสานกับทางพรรคร่วมรัฐบาลว่าก็จะยอมให้ ไปไปทำให้สวเนี่ยไม่มีอำนาจเลือกนายก
คือท่าทีของ รัฐบาลนะคะ ความร่วมมือเนี่ยที่เห็นก็คือว่าเขาได้ยื่นยติในการแก้สองห้าหกและให้มีสสรร่วมกันแต่อาจจะผิดกันที่ว่าของเราให้มีการจากการเลือกตั้งเขาเรียนดีเทลก็เดี๋ยวไปว่ากันนะคะ
อันนี้เขายอม อ่าฮะ
อันนั้นไปว่าวาระสองได้
แต่อ่าใช่แต่ตอนนี้
ครับ
อันเนี้ยเขาเห็นด้วยละ
อืม
แต่เรื่องของอำนาจสวเนี่ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เรากำลัง ชี้ให้เขาเห็น
อืม
ว่ามัน มันมีความจำเป็นอย่างไร
ครับ
มันต้องเคารพสิทธิของประชาชนอย่างไรการแก้แบบนี้คือแก้กลับมาที่จะ เคารพสิทธิของประชาชนตามเจตนารมณ์ของประชาชนในการลงบัตรเลือกตั้งไม่ใช่ออกมาแล้วมีบัตรเศษมีบัตรเกินบัตรเขย่งอะไรบ้าบอแบบนี้มันไม่ได้นะคะ
อืม อืมอืม
ซึ่ง ที่เราเรียกร้องแล้วเราขอความร่วมมือเนี่ยนอกจากรัฐบาลแล้วเราก็ต้องการแปดสิบสี่สวด้วย
ครับ
ที่จะเสียสละอำนาจของตัวเองในส่วนนี้ซึ่งมันก็ไม่สอดคล้องกับ กับเจตนารมณ์ของประชาชนไม่ได้เคารพสิทธิ์ของประชาชนรวมทั้งมันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มใบ
ครับ
นะคะก็ก็ขอร้องให้สละอำนาจในส่วนนี้เสียนะคะ
แต่แต่ว่าอย่างน้อยในสัปดาห์หน้าที่คนคาดหวังได้ก็คือเรื่องเรื่องมาตราสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยตั้งสสรอันนี้น่าจะได้เห็น
ค่ะ ก็จริงๆเข้าทั้งหมด
ใน อ่า
เข้าทั้งหมดแต่ว่า
สองห้าหกน่าจะผ่าน
สองห้าหกเนี่ยสองห้าหกเนี่ยก็หวังว่าอย่างนั้นเพราะว่ารัฐบาลก็เป็นคนยื่นร่างนี้เอง
อืม
ต้องถือว่าพรรคเขาบอกพรรคร่วมรัฐบาล
ถูกไหมคะ อ่า อ่า
อืม
ครับ
คือร่างเนี่ยมาเสนอรัฐบาลก็ได้
อ่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาล
สสก็ได้พรรครัฐบาลร่วมทีนี้ถ้าร่วมอย่างนี้เนี่ยก็คิดว่า อยากขอท่านนายกท่านสวทั้งหมดเนี่ยนะครับเราเดินนี้ด้วยกัน
อืม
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 นะถ้าเราทำอันนี้ได้เนี่ยผมเชื่อว่า แม้แต่น้องๆผู้คนที่ศึกษาประชาชนที่เขาเรียกร้องเสียงเนี่ยเขาก็จะสบายใจระดับหนึ่งว่า เขามีความหวังตรงนี้ได้
ใช่
อืม
แต่ถ้าปฏิเสธเขาหมดเลยเนี่ย
อืม
ใช่
เท่ากับผลักเขาไปติดกำแพงแล้วให้เขาไปไหนต่อตรงนี้ต่างหาก
ใช่ ใช่
สสรนี่มันจะสองห้าหกมันจะผ่านง่ายขนาดนั้นเลยครับเพราะว่าอย่างพรรคของคุณสุเทพก็ประกาศแล้วว่าไม่เอาเรื่องสสรพวกสวที่เป็นมือไม้พลเอกประยุทธ์ก็ประกาศว่าไม่เอาสสร
ฮะตอน
แต่แต่แต่ร่างแต่ร่างนั้นเป็นร่างของพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ
มันมันจะ ครับ
อ่าเป็นร่างพรรคร่วมรัฐบาล
เราแต่เราต้องการสวแปดสิบสี่คน
แปดสิบสี่คน
อืม
ผมเชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะให้
อ่า
นะฮะเพราะไม่งั้นเขาจะเสนอร่างมาทำไม
อืม
อืม
นะของเรานี่มันก็ได้อยู่แล้วยังไงผมคิดว่าตรงเนี้ยยังไงต้องถึงสี่ร้อยเสียง
อย่างนั้นก็กลายเป็นหลอกประชาชนนะ
ครับ
อืม
คือเกินครึ่งหนึ่งสองสภาด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ครึ่งเกินครึ่งสองสภาแล้วเนี่ยมันยังผ่านไม่ได้อีกเพราะบอกต้องเอาสวมาอีกแปดสิบ
อืม
แปดสิบสี่เสียง
สี่ท่าน
อืม
ครับ
อืม
ก็ถ้าตรงเนี้ยท่านท่านที่พูดยังไงพูดกับสวได้ไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตามลองช่วยกรุณาดู
อืม
ถ้าเราผ่านอันนี้ได้ผมว่าสังคมมันโล่งอกหมด
ถ้าผ่านไม่ได้
อืม
ผ่านไม่ได้มันก็ยุ่งหมดละก็ก็ก็ติดกำแพงกันหมด
ผ่านไม่ได้ก็
ก็ทางตันแล้ว
ผ่านผ่านไม่ได้นี่คนที่รับภาระหนักคือรัฐบาลนะ
เพราะรัฐบาลไปปล่อยให้มีทางตันอันนี้เกิดขึ้น
ฮะ
ครับ
แล้วก็มันเหมือนกับหลอกหลอก หลอกประชาชนน่ะคือคุณเสนอยติเองแต่คุณไม่ให้ผ่าน
ครับ
แล้วจริงๆแล้วเราก็รู้กันว่ารัฐบาลกับสวเนี่ยเขาก็พรรคร่วมรัฐบาลเขาก็พูดกันได้เขา
สั่งได้
อืม
เรียกว่าพูดกันได้
อืม
เขาพอขอความร่วมมือกันได้
ฮะ
นะคะถ้าไม่ผ่าน แปลว่ากำลังผลักดันวิกฤตครั้งนี้ ให้ไปสู่ทางตัน
อืม
อืม
การแก้ไขรัฐธรรมนูญคือทางออกของวิกฤตและจะเป็นผลดีต่อรัฐบาลเอง
ต่อต่อทุกฝ่ายคุณหญิงครับต่อทุกฝ่ายจริงๆ
รัฐบาลเนี่ย ถูกค่ะแต่ว่ารัฐบาลเขาเองเนี่ยเขาก็จะได้ได้
จริงๆ
ได้ผลประโยชน์
ตัวการมีสสรสวก็ไม่ได้เสียประโยชน์ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลยไม่เสีย
ไม่มีไม่มี
แค่แค่ร่วมทำอนาคตกับทุกคนด้วยกันเท่านั้น
ร่วมกัน
ถ้าทำร่วมอนาคตในประเทศให้ทุกคนร่วมกันเนี่ยก็ไม่เอาอีกเนี่ย
อาอาจารย์พูดเหมือนกับว่าทุกคนเขาคิดถึงเรื่องอนาคต
คือคือ
มันอาจจะมีคนบางประเทศบางประเภทที่ไม่คิดเรื่องอนาคตไง
มันจะมีสวแปดสิบสี่สวจำนวนหนึ่งมาแลกไหมฮะบอกว่าเอาสสรให้แต่อย่ามาตัดอำนาจฉันในการโหวตเลือกนายกหรืออย่ามายุบฉัน
คือคือผมดูอย่างนี้นะครับว่าไม่มีร่างไหนไปยกเลิกสว
อืม
ไม่ได้แตะตัวสวเลย
โอเค
สองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเป็นเรื่องปฏิรูปเรื่องไอ้จุกจิกนี้ผมไม่ไม่ได้ซีเรียสแต่ทั้งหมดมันอยู่ในบทเฉพาะกาลในไหนทำแล้วก็ทำเป็นแพ็กเกจไป
อืม
อันที่กระทบคือสองเจ็ดสองที่ว่าให้สวเลือกนายกได้
อืม
ดังนั้นจริงๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าเผื่อ ท่านที่กุมการจะเป็นนายกเนี่ยถ้าท่านยอมรับว่านายกมาจากสสซะ
ประชาชน
อืม
สวเขาก็เฉยๆเพราะเขาไม่รู้จะเขาไปเลือกทำไมกันในเมื่อยอมรับตรงนี้ได้
ครับ
งั้นก็ต้องเกิดจากสองด้าน
ฮะ
นะครับ
ถามคุณหญิงหน่อยคุณคาดคาดหวังจริงๆไหมว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะยอมให้สวเนี่ย มาโหวตในการลดอำนาจตนเองในการเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะว่าอันนี้มันมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนนะเพราะว่าอย่างน้อยพลเอกประยุทธ์เองก็รู้ว่า
ใช่ ก็ได้มาเพราะเพราะสวสองร้อยห้าสิบ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นกำลัง คือเรียกร้องในสิ่งที่ไม่ได้ขัดต่อผลประโยชน์ของสวขัดต่อผลประโยชน์ของนายกเองไง
แต่ผลประโยชน์ของพลของพลเอกประยุทธ์ถูก
ถูกครับ
อืม
ถูก
ถูกครับ
แล้ว
วันนี้พลเอกประยุทธ์บอกว่าเสียสละมาห้าหกหกเจ็ดปีเนี่ย
ก็นานละ
เสียสละมากนะแล้วก็บ่นทุกครั้งพูดทุกครั้งว่าต้องถ้าไม่ได้ต้องเสียสละมาทำให้ประเทศ
อือฮึ
อืม
ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นที่พิสูจน์จริงๆที่นอกเหนือจากคำพูดที่พร่ำพูดเนี่ย ว่าท่านเสียสละให้กับประเทศอย่างแท้จริงหรือเปล่า
อือฮึ
มันมาถึงจุดที่ถือว่าเป็นวิกฤตทางการเมือง
ครับ
ประเทศจะเดินต่อยังไงคุณจะให้จบด้วยการใช้รัฐธรรมนูญเป็นทางออกอย่างสันติหรือคุณจะใช้กำลัง
อืม
วันนี้ถ้าคุณเห็นกับประเทศเนี่ยคุณก็ควรจะเลือกทางเดินที่มันเป็น อะไรความเห็นร่วมของคนทั้งชาติแล้วว่ามันต้องแก้ที่รัฐธรรมนูญ
อืมฮึ
ที่ไปคุณมาด้วยวิธีพิเศษเอาสวมาเลือก
อืม อืม
วันนี้ก็ได้เป็นนายกแล้ว
ก็ได้เป็นแล้วแล้วก็ยังได้เป็นต่อด้วยซ้ำไปอ่ะ
อ่ะ ใช่แล้วแล้วแล้ววันนี้คนเขาไม่ได้รับในระบบแบบนี้
ฮะ
ประชาชนทั้งประเทศที่คุณพร่ำบอกว่าทำให้เพื่อประชาชนเนี่ยเขากำลังเรียกร้องมาให้คุณเนี่ยหยุดตรงนี้ได้แล้ว
ครับ
ก็พิสูจน์ความจริงใจ
ครับอีกข้อหนึ่งที่เสนอขึ้นมามีการแก้มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเพื่อให้เปิดทางให้นายกมาจากบัญชีของพรรคแล้วยังมาจากสสซึ่งไม่ได้อยู่ในบัญชีสามคนได้
ใช่ อันนี้เป็นความใจกว้างของพวกเราด้วยซ้ำไป
อันนี้คือคนนอกบัญชีแต่ว่าไม่ใช่นอกสภาไม่ใช่นอกสภา
นะ ไม่ใช่นอกสภา อันนี้วันนี้ถ้าเกิดมันไปจบเนี่ยตอนนี้ถ้าถ้าสมมติเกิดมีอะไรวันนี้ต้องเลือกนายกใหม่เนี่ยมันจะเหลือแค่บัญชีที่พรรคเพื่อไทยได้เปรียบที่สุดคือมี
อ่าครับ
อืม
สามคน
อืม
ครับ
แล้วก็ฝั่งฝั่งของรัฐบาลเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลก็มี
อืม
ภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์อีกสอง
ครับ
มันก็มีไม่กี่ไม่กี่
ทั้งหมดห้าคน
ประชาธิปัตย์เป็นคุณ
คนเองอ่ะ
ก็ห้าคนคุณพิสิทธิ์กับคุณอนุทินนะคะ
อภิสิทธิ์ฮะ ครับ
พรรคสมมุติว่านายกก็ออกคุณประยุทธ์
คุณประยุทธ์อีกคนนะ
พลเอกประยุทธ์ยังอยู่
ไม่ถ้า
<laughs> ยังอยู่
ไม่ถ้าสมมติพลเอกประยุทธ์ลาออกถูกไหมคะ
ครับ
แล้วออกเขาก็อยู่ในบัญชีลิสต์อยู่เขาจะรับเลือกกลับมาใหม่ก็ได้
ก็ก็ ก็ก็ได้พลเอกประยุทธ์กลับมานะแล้วก็พรรคก้าวไกลไม่มีเพราะโดนยุบพรรค
ยังได้ยังได้
อืม
อนาคตใหม่ดังนั้นเนี่ยไอ้ร้อยห้าสิบมาตราหนึ่งห้าเก้าเนี่ยมันก็แฟร์ที่สุดก็คือให้ พรรคที่ไม่ได้มีบัญชีเนี่ยก็ก็ยื่นได้ก็ก็เสนอตัวเองได้
เผื่อเผื่อบิ๊กป้อมจะมา
เสนอตัวเองได้แต่ต้องเป็นสส
ไม่แต่ อ่ะ
อ๋อ
แต่
อ่ะ
ต้องเป็นสสบิ๊กป้อมไม่
ต้องเป็นสส
ชี้ชี้ชี้โพรงให้ไง
ได้เป็น
แต่ต้องเป็นสส
อ๋อไม่ใช่นอกสภา
แต่เป็นสสไม่นอกสภาปิด
ไม่ใช่ต้องในสภาต้องในสภา
นอกนอกบัญชีรายชื่อ
คือ
นอก
คือปิด
แต่ต้องอยู่ใน
นอกบัญชี
บัญชี
อ่า
สภา
ครับ
นอกบัญชีแต่ไม่ใช่นอกสภา
อ่า
อืม
คนนอกคือปิดประตูคนนอกนะคะ
ฮะ
อันนี้ in spirit ของ
เลือก สส
รัฐธรรมนูญ สี่สิบ นั่นก็คือว่าทุกคนที่เป็นสสเป็นได้หมด
ถูก
อืม
ถูก
ฮะ
ถูกครับ
แต่อันนี้ตอนที่เพื่อไทยใส่เข้ามาซึ่งผมก็สังเกตดูว่าเออมันน่าสนใจเนี่ยซึ่งหลายพรรคก็พูดถึงเนี่ย รัฐบาลเขา มีการขานรับอะไรบ้างไหมมันมีการประสานกันไหมว่าจะใส่เรื่องนี้เข้ามาหรือแบบ ขอขอ
อ๋อไม่ไม่มีครับคือคือที่ใส่ที่คุณหญิงบอกเมื่อสักครู่นะฮะเราเห็นว่า
มันไม่ใช่ไหม
ทำทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ทำเพื่อตัวเราหรือใครคนใดคนหนึ่งวันนี้บ้านเมืองมันต้องการคนที่ทำให้บ้านเมืองให้ระบบมันไปได้
ตัวเราเอง ทำเพื่อให้ระบบเดินได้
อ่าฮะ
แล้วพอเราใส่อย่างนี้เนี่ยนะครับมันก็ คือพูดง่ายๆว่า ตัดสิทธิ์คนนอก
โอเค
อืม
เฉพาะคนที่เป็นสสหรือ
อืม
ปิดประตูคนนอก
มาในบัญชีของพรรคเท่านั้น
รัฐบาลแห่งชาติอะไรจบเกมไป
ค่ะ
ในมุมนึงคือทำให้มันเป็นประชาธิปไตย
ครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาสมมุตินะครับสมมติคุณประยุทธ์ท่านลาออก
ใช่
อืม
แล้วใช้สวโหวตนายกคนนอกเลยนะ
อืม
ใช้ห้าร้อยคนบวกกันไปเนี่ยนะครับถามว่าจะอยู่ไหวเหรอ
ฮะแรงแรงต้านก็ยังมี
อ๋อคือ
ยิ่งไปกันใหญ่เลย
อยู่ ใช่
ยิ่งไปกันใหญ่
คือที่ที่เพื่อไทยเสนอนี้เพราะว่ารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีพวกที่รอหาทางเสนอชื่อคนนอก
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้มันมี option อื่นเนี่ยไม่ให้มีทางตันเนี่ย ก็ต้องเอาคนที่ไม่อยู่ในบัญชี
เอาคนในสภาเพราะถือว่าเราเคารพสิทธิ
อืม
ครับ
ใช่ใช่
ประชาชน
ทีนี้อาจจะมีความพยายามส่วนหนึ่งว่าสองเจ็ดสองเก็บไว้ก่อนเผื่อเผื่อจำเป็นต้องมีนายกคนนอก
ฮะ
ก็จะเอามาได้ไอ้ตรงเนี้ยที่มันจะเป็นประเด็นที่มันไม่ง่ายต้องทำความเข้าใจกันว่า ถึงจุดนี้แล้วอย่าไปห่วงอย่าไปกังวลตรงนั้นเลยให้บ้าน
เหยียบอ่า
ครับ
เมืองมันเดินไปได้ดีกว่าครับ
ครับเมื่อกี้ถามขั้นตอนการทำงานนิดหนึ่งตกลงเมื่อกี้คุณหญิงหน่อยบอกว่าเดี๋ยวในเดือนตุลาคมเนี่ยคืออย่างนี้จะขอให้มีการเปิดประชุมสภาวิสามัญใช้เวลาเดือนตุลาคมเพื่อพิจารณายติแก้ไขทั้งหมด
ใช่ค่ะให้จบสามวาระ
อ่าแต่ที่เล่าให้ฟังมันเนี่ยให้จบสามวาระตุลาคมแล้วเดี๋ยวพฤศจิกายนทุกอย่างเดินต่อเนี่ยมัน
จ้ะ
ผมถามคืออันนี้มันจะเกิดขึ้นไหมเนี่ยหรือหรือมันเป็นสิ่งที่
ก็ต้องพวกเราก็ต้อง
ทางนี้
ต้องต้องใช้เสียงเท่าไหร่นะครับ
โอเค อ่ามันวาดภาพไว้เห็นแต่ว่า
วิสามัญต้องใช้เท่าไหร่นะฮะ
คือคืออย่างนี้ค่ะปัญหาก็คืออยู่ว่าอันอันอันสองเอ่อสองสองสองเนี่ยเอ่อคือเอายติแรกก่อนสองห้าหกเนี่ยน่าจะรัฐบาลถ้าไม่ถ้าไม่หลอกลวงประชาชนเนี่ยเขาก็ฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขายื่นแล้ว
สองเจ็ดสอง อืม โอเค
อืม
มันก็น่าจะเดินได้ก็เหลือสี่ยติ
อืม
สี่ยตินี้เนี่ยมันเพื่อเป็น ทางออกของประเทศยามวิกฤตแล้วเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง
อืม
อือฮึ
มันก็จะสามารถแก้ทั้งระบบเลือกตั้งการตัดสิทธิ์จริงๆแล้วสวยังอยู่นะคะสวชุดนี้ยังอยู่แต่ตัดสิทธิ์เนี่ยสองเรื่องก็คือเรื่องการโหวตนายกและเรื่องของการปฏิรูปประเทศ
อืม
อือฮึ
นะ
อืม
ซึ่งทุกคนก็เห็นละปัญหาของการปฏิรูปประเทศคือไงไม่ต้องพูดยาวนะคะแค่นั้นเองถ้าคุณเห็นร่วมกันว่าจะเอาทางนี้ทางออกของประเทศเนี่ย
อือฮึ
ในสี่ยติเนี่ยก็คือเอ่อเรียกร้องรัฐบาลมาร่วมกันทำเป็นทางเลือกทางออกของประเทศ
ร่วมกันแก้ปัญหา
ใช่และแปดสิบสี่สวได้ร่วมกันนะคะซึ่งพอมันมีทางออกของประเทศแล้วเนี่ยมันย่อมดีกว่าทุกฝ่าย
อือฮึ
วันนี้ถ้าเราห่วงอำนาจของบางคนบางกลุ่ม และส่วนรวมเดินไม่ได้เนี่ยประเทศเดินไม่ได้เนี่ย
อืม
รัฐบาลเองก็อยู่ไม่ได้
ครับ
ไม่มีใครอยู่ได้แล้วมันก็อยู่บนที่เรียกว่าวิกฤตครั้งนี้มันวิกฤตซ้อนวิกฤตมันวิกฤตการเมืองบนวิกฤตเศรษฐกิจ
อืม
และสิ่งที่กำลังจะทำให้เกิดความ ล่มสลายเนี่ย มันทั้งสองด้านทั้งด้านการเมืองและด้านเศรษฐกิจ
อือฮึ อืม
วันนี้ถามว่าคนอยากจะเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจอยากเปลี่ยนนายก ด้วยเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญแบบที่ใช้อยู่เนี่ย
อืม
เลือกตั้งใหม่ก็เปลี่ยนไม่ได้
อืมปัญหาคือรัฐธรรมนูญ
อืม
ถูกค่ะแล้วมันก็จะไปซ้ำเติมเศรษฐกิจ
ที่ต้องแก้นี่แหละ ครับ
นะ
ครับ
ซึ่งและที่ถ้ายิ่งไม่ใช้วิธีการทางออกของประเทศในด้านทางออกจากวิกฤตครั้งนี้ด้วยการแก้รัฐธรรมนูญไปใช้อำนาจใช้กำลังยิ่งทำให้เศรษฐกิจยิ่งทำให้ประเทศเนี่ยล่มสลาย
เพราะอย่างน้อยอย่างน้อยสูตรที่เสนอมาเนี่ยมันมันเป็นสูตรที่รัฐบาลน่าจะรับได้เพราะว่าไม่ใช่ไป
ใช่
ไปบอกว่าบิ๊กตู่ต้องไปหรือว่านู่นนี่มัน
ไปไปไป ใช่
ครับคือคือประเด็นประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่า
เป็นการวางโครงสร้างไว้
ทำไมเมื่อกี้เราพูดประเด็นเรื่องเปิดวิสามัญ
อืม
นะครับอันแรกเนี่ยผมคิดว่าเราจบแล้วเราเข้าใจเหตุผลหมดแล้วล่ะ
โอเค
แต่ถามว่าเดือนตุลาเนี่ย หนึ่งเดือนมันจะช่วยอะไรได้ดีขึ้น ก็เรียนอย่างนี้สมมุติว่าสองห้าหกเนี่ยผ่านวาระหนึ่งในวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็ไปชั้นตั้งกรรมาธิการถูกไหมครับกรรมาธิการไปทำงาน ไปเปิดสภาตามปกติคือหนึ่งพฤศจิกากรรมาธิการจะทำงานเดือนตุลาก็แปลว่ากรรมาธิการทำงานเป็นหนึ่งเดือนแต่ถ้าทุกฝ่ายเห็นพ้องกันเนี่ยอาจจะทำงานแค่สองอาทิตย์จบ
สองอาทิตย์
อืม
ใช่
สมมติอย่างนี้นะครับ
เพราะจริงๆประเด็นที่ประเด็นที่เป็นข้อขัดแย้ง
ไม่มีอะไรซับซ้อน
มันมันไม่มัน
มันไม่ได้มีอะไรซับ
มันไม่มีอะไร
มันมี detail
ซ้อน
เลย
มันไม่ได้ยุ่งยากนะครับจบตรงนี้ปั๊บถามยังไงต่อเขาบอกจบก็ไปวาระสองก็พิจารณารายมาตราไป
อืม ว่า
ครับ
พอผ่านวาระสองเสร็จมันยังลงมติวาระสามมันได้เขารอสิบห้าวัน
อืม
ก็ประมาณเดือนตุลาทั้งเดือนพอดีพฤศจิกาก็เท่ากับว่าเริ่มนับหนึ่งกันได้ละ
อ่าก็พอดี
อืม
สำหรับนี่สองห้าหกก่อน
ครับ
ส่วนญัตติอื่นๆถ้าระหว่างเดือนตุลาสภามันเปิดอยู่เนี่ยก็สามารถเข้าไปพิจารณาได้จะไปทีละญัตติหรือจะอะไรตามข้อบังคับว่ากันไป
อืมอืม
แต่คือให้ประชาชนข้างนอกเห็นว่าไม่ได้ไม่ได้ไปแกล้งชะลอ
ไม่ได้ทวง
อ่ามีความจริงใจ
ไม่ได้แกล้งไปดึงให้เห็นว่ามันเดินมันเดิน
ใช่ใช่ มัน
ทุกคนจริงใจจะให้มันเดินหน้านะ
โอเคมัน
แม้มันจะสั้นขึ้นอีกไม่มากนักก็ยังมันเป็นความจริงใจมันก็มากไง
ก็มากนะฮะเดือนหนึ่งนี่มหาศาลเวลามัน
นี่ไงครับ
แต่
เร่งเร้ามาก
สั้นไปสองอาทิตย์เป็นหนึ่งเดือนเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยซึ่งใกล้จะสิ้นหวังก็มีความรู้สึกว่า
มันแต่ แต่มัน
มัน
ยังไปได้นะ
ยังเป็นไปได้
ใช่ข่าวลือรัฐประหารมันทุกวัน
ใช่
ฟังลึกๆแล้วดูเหมือนกลัวอุบัติเหตุ
ก็เลยต้องพยายามแก้ไขโดยที่ให้มันอยู่ในร่องในรอย
ต้องมีสภาเปิดไว้มีทางออก
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะว่าก็ ไม่มีใครบอกได้
อืม
อืม
นะคะประชาชนหรืออย่างพรรคฝ่ายค้านเนี่ย เราไม่ได้ถืออำนาจเราไม่ได้ถืออาวุธ
อืม อืม
นะแต่ถามว่าสิ่งที่เราเพียรพยายามทำเนี่ย เราเราต้องการในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองเนี่ย เราต้องเป็นหลักให้กับบ้านเมือง
อืม
เราต้องไม่ใช่ว่าไป สร้างเงื่อนไขต่างๆที่จะไปถึงทางตันของประเทศ วันนี้สิ่งที่เพื่อไทยเสนอเนี่ยคือเสนอทางออกอย่างสันติ
อืม
อืม
และเป็นหน้าที่
และเป็นไปได้และเป็นไปได้
ค่ะ และเป็นหน้าที่ของทุกฝ่าย โดยเฉพาะฝ่ายรัฐบาล
อือฮึ
ที่ คุณเป็นผู้บริหารประเทศ หน้าที่ของรัฐสภาร่วมกันทั้งสวทั้งสส คุณรับผิดชอบประเทศนี้
อืม
คุณต้องสร้างทางออกให้กับประเทศอย่างสันติ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจตัวเองแล้วประเทศจะล่มสลายอย่างไร
ครับ
ก็ช่างอันนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ควรที่จะ เรียกว่าอะไรเสนอหน้ามารับใช้ประชาชนนะ
ครับครับ
นะคะ
มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือตกลงบัตรเลือกตั้งเนี่ยให้เป็นแบบสองใบเหมือนเดิมซึ่งอันนี้ก็ดูเหมือนว่า แต่ละพรรคก็
เอ่อเรียนงี้ครับว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยใน
เห็นตรงกันในประเด็นนี้หรือเปล่าไม่
เอกสารแนบของการศึกษาคณะกรรมาธิการที่เพิ่งสิ้นสุดไปนั้นนะครับทางคุณไพบูลย์เนี่ยก็เสนอแก้เป็นบัตรสองใบ
อ๋องั้นก็เห็นตรงกันละ
เพียงแต่ว่าการที่จะมาคำนวณเนี่ยถ้ารัฐธรรมนูญปี
อืม
สี่สิบ หรือที่เราเสนอเนี่ยขอว่าร้อยละห้า
อ่า
เช่นมีบัตรดีสามสิบล้านคุณต้องได้ล้านห้านะ
อืม
คุณไพบูลย์ก็เสนอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าสามสิบล้านก็เท่ากับ สามแสน อันนี้อันนี้ไม่เป็นไรนี่ก็ไปว่ากันตามความเหมาะสม
อ่าไปว่ากัน detail หนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็อย่างน้อยการันตีว่าได้คะแนนเต็มหนึ่ง
ไม่ได้ครับหมายหมายความว่าจะเอาไป
ต่ำเศษหนึ่งไม่ได้
เอาภาษีไม่มีละ
คำนวณจะไปคำนวณเนี่ยสมมุติว่าสามสิบล้าน
ฮะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามแสน
สามแสน
ครับ
อืม
สามแสนถึงจะได้
ถูกไหมครับถ้าใครได้คะแนนไม่ถึง สามแสน
ก็ไม่มีสิทธิ์
ไม่ได้รับการคำนวณ
ไม่ได้
คำนวณ
อ่า
อ่าอ่าต้องน้อยต้องสามแสนไม่มีปัดเศษ
อืมอืม งั้นงั้น ฮะไม่มีแต่ว่างั้นงั้นสิ่งที่เสนอมาเนี่ย
ครับ
เอ่อมันมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้กลไกของรัฐสภาที่มีอยู่
ใช้หลักการใช่
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วย
ใช่
ครับ
แต่ว่าผมถามหนึ่งนักศึกษาชุมนุมกันเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยเขามากันเยอะ และเขาเรียกร้องมากกว่านี้แต่ว่าที่เสนอเนี่ย มันน่าจะช่วยทำให้ บรรยากาศการชุมนุมอย่างน้อยเขามีความรู้สึกว่าเขาได้การการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เขาต้องการในระดับหนึ่งหรือเปล่ามันจะช่วยลด ลดอุณหภูมิลงอ่ะ บ้างหรือไม่
คือมันคืออย่างนี้ค่ะอันนี้ก็ยังไม่ทราบว่ามันคือมันจะไปพิจารณาวาระหนึ่งคือยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
หลังชุมนุม
นะคะหลังชุมนุมดังนั้นมันก็วันนี้เนี่ยเอาทางที่เมื่อกี้พูดก็คือทางฝ่ายของผู้มีอำนาจและก็ฝ่ายรัฐสภาเนี่ยจะต้องสร้างทางออกที่เป็นไปได้อย่างที่อาจารย์โภคินว่าเนี่ยร่วมกัน
อืม
แผนที่เราเสนอเราคิดว่ารอบคอบที่สุดคือหนึ่ง แก้ไขรัฐธรรมนูญดึงอำนาจการเขียนรัฐธรรมนูญจากมือ กลุ่มคนที่สืบทอดสืบเผด็จการเอาถ้าพูดสั้นๆเนี่ยมาสู่มือประชาชน
อืม ครับ
ด้วยสองห้าหกตั้งสสรอันนี้คือที่จะทำให้เกิดการแก้ไขอย่างอย่างยั่งยืนถูกไหมคะประชาชนทุกคนมาร่วมกัน
ฮะ
อันนี้ต้องผลักให้เกิด
ฮะ
ส่วนสี่ยติที่เราเสนอเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เป็นรากปัญหา ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุ การเลือกตั้งใหม่
ฮะ
สี่ยตินี้จะช่วยเป็นทางออก
อืม
ว่าคุณจะเลือกตั้งใหม่ ก่อนที่สสรจะทำงานจบเกิดมีการจะต้องเลือกตั้งใหม่ก็ด้วยกติกาที่เคารพสิทธิประชาชนและเป็นประชาธิปไตยมากกว่า แต่ถ้าเลือกตั้งตอนนั้นสสรผ่านแล้วสสรอาจจะทำงานไปคือในโมเดลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยขออนุญาตอธิบายเลยกันนะคะอาจารย์ก็คือสสรเนี่ยเรากำหนดไว้ว่าทำงานทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่การเริ่มประชามติจนจบ
อ่า
มีรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยไม่เกินปีหนึ่ง
ไม่เกินหนึ่งปี
ไม่เกินตุลานะคะเพื่อเราให้เวลาร่างในประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะ
ฮะ
อ๋อ
ไม่เกินหนึ่งปีก็คือตุลาปีหน้าได้รับได้รัฐธรรมนูญ
ก็คือตุลาหกสี่
แล้วทำประชามติหนึ่งครั้ง
ฉบับใหม่ อ่า
ประมาณนั้นเหรอฮะ
ค่ะหนึ่งครั้งโดยที่ว่าจะแก้ให้เป็นหกสิบวันครั้งสุดท้ายก็ก็อยู่ภายใต้ตุลาภายในตุลานะคะ
อ๋อโอเค
ส่วนสี่ยติเนี่ย ถ้าทุกฝ่ายเห็นว่ามันเป็นทางออกร่วมกันแล้วเกิดในระหว่างนี้ที่เดินไปหนึ่งปี คือของคนอื่นก็เสนอมากกว่าหนึ่งปีนะแต่ของเราเนี่ยเสนอหนึ่งปีเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ อืม
มันจะเลือกตั้งภายใต้กติกาที่เคารพสิทธิประชาชนและเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นและที่สำคัญคือสสรเขาก็เดินต่อจนจบได้
อืม อืม
การการทางออกในการแก้ไขปัญหาของประเทศมันมีหมดทั้งฉุกเฉิน
อืม
และแบบแบบยั่งยืนถาวร
นั้นในกรณีที่มีการยุบสภาแล้วตั้งสสรไว้แล้วเลือกตั้งใหม่นายกคนอื่นเข้ามาสสรทำงานต่อ
ก็ต่อ
ไม่กระทบ
ไม่กระทบ
คือคือในร่างเราเนี่ยเราเขียนไว้ว่า
อ่ะ
ยกเว้นการยึดอำนาจนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะถ้าตราบใดคุณเดินอย่างเงี้ย
อ่ะยึดอำนาจในเรื่องนะ อ่า
ใครจะจะยุบสภาจะลาออกแล้วเราก็เดินเข้าไป
อ่า
โอเค
จนจบของเขา
มันได้เห็นแสงสว่างนิดนึงที่
ใช่
ครับแต่นี้ที่ผมอยากเรียนเมื่อสักครู่ที่คุณปลื้มถามเนี่ยก็คือว่าแล้ว
ปลายอุโมงค์
ประชาชนที่ยังที่ชุมนุมเหมือนอยู่เนี่ย
อืม
มันจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราควรจะต้องช่วยกันอย่างนี้ฮะว่าเท่าที่ผมดูการเรียกร้องทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีหลากหลายแต่สิ่งที่ตรงกันและทุกครั้งก็คือว่าขอมีสสรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เมื่อมีฉบับใหม่แล้วขอมีการเลือกตั้งตามฉบับใหม่
อืม อืม
ผมว่านี่คือประเด็นหลัก
อ่า
นะฮะดังนั้นถ้าเรายังยืนหยัดอันนี้ตลอดไปเนี่ย ผมคิดว่าทุกฝ่ายจะต้องมาร่วมมือกันเพราะนี่คือคือคือ ความกระหายของผู้คนที่อยากได้สิ่งนี้
ฉบับของพรรคร่วมเนี่ยสูตรของสสรว่ามาจากที่ไหนบ้างเนี่ยไม่เหมือนกับ
เขา เอออย่างนี้ครับสั้นๆเท่านั้นเราเสนอสองร้อยคนมาจากการเลือกตั้งเขตละหนึ่งคนจังหวัดเล็กสุดก็มีเป็นหนึ่งคน
ที่เพื่อไทยเสนอ
ใช้ประชากรเป็นฐาน
ใช้ประชากร
เลือกตั้งหมดเลย
เลือกตั้งหมดฮะ
เลือกตั้ง
อ๋อมันไม่เอาประชุมอธิการบดีสวบ้าง
คือ เอาไม่ไม่ได้มีตรงนั้นฮะคือคือยุคสมัยเมื่อปีสามเก้าเนี่ย ก็เลือกคัดกันมาจังหวัดละเลือกกันเองให้เหลือสิบคนแล้วรัฐสภามาเลือกเหลือหนึ่งคนส่วนนักวิชาการทั้งหลายก็รัฐสภาเลือกนะครับอันนั้นเป็นโมเดลของปี เมื่อปีสามเก้า
สี่ศูนย์
สามเก้า
แต่ครั้งเนี้ยตอนที่เราคิดโมเดลเนี่ยถ้าเราไม่เสนอให้เป็นเรื่องของประชาชนทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องถูกตั้งคำถามมากมาย
ถูก
ทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เป็นโมเดลประชาชนและเขตละหนึ่งคนเนี่ยแฟร์สุด
อือฮึ
เอาละแต่ของพรรคพลังประชารัฐก็เสนอว่ามาจากเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคน แต่เลือกแบบสวสมัยปีสี่สิบเช่นกรุงเทพมีสิบคนใครที่ได้คะแนนที่หนึ่งถึงสิบคนนั้นก็ได้ไป
ครับ
ที่หนึ่งอาจจะได้สี่แสน
ครับ
ที่สิบอาจจะได้สี่หมื่น
สี่หมื่น
ก็ไม่ได้แปลว่าถูกผิดหรือไม่ดีอะไรต่างๆนะก็เราก็เคยทำกันมา
ครับ
จากนั้นก็จะมีส่วนหนึ่งคนเนี่ยก็มาจากรัฐสภาก็แบ่งโควต้าไปสภาผู้แทนอาจจะสิบสามคนพรรคเพื่อไทยจะได้
ฮะ
สองสาม คนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มาจากที่ประชุมที่การบดียี่สิบคน
อันนั้นอัน
มาจากนักศึกษาเนี่ยอายุสิบแปดอีกสิบคนก็เลือกกันเข้ามา
นั่น
อันนี้ข้อเสนอนี้ไม่ใช่แปลว่าเลวร้าย
อืม
เขาก็มองบนเบสออนของเมื่อปีสามเก้า
ฮะ
ถูกไหมครับงั้นผมไม่อยากให้ใครไปตำหนิ
แต่ว่าแต่ว่าข้อเสนอต่างๆนี้มันจะไปเคาะกันอีกทีตอน
อะไรมากมาย ในชั้นกรรมาธิการก็ไปดูว่า
แต่จะจำกรรมาธิการ
แต่ที่
โอเค
อันไหนจะเหมาะสมที่สุด
เมื่อรับวาระหนึ่งแล้ว
โอเคอย่างน้อยให้ให้ให้
ใช่ครับ
วาระหนึ่งนี่สวโหวตด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องแปดสิบสี่คนนะถ้าไม่ไม่ไม่ได้แปดสิบสี่คนก็คือ
ต้องมาแปดสิบสี่คน
เอาแล้ว
ตกเลย
ฮะแล้วจะเข้าทั้งหมดหกญัตติพร้อมๆ
เออ
ใช่
กันไหมฮะ
อันนี้ยังไม่ทราบนะผมคิดว่า
แต่ โดยโดยหลักควรจะเป็นอย่างนั้นอ่า
อืม
อันนี้ยังไม่ทราบนะฮะแต่แต่ใจเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเยอะขอเอาสสรก่อนได้ไหม
อ่า
อืม
คืออันนี้มันจะได้ไปปักหลักได้
แต่แต่ว่าถามนิดนึงฮะเวลาสวต้องมาแปดสิบกว่าคนทั้งหมดเนี่ยตอนเนี้ย ไป วิ่งเต้นดึงมาหมดหรือยังหรือเพราะว่าหรือปล่อยให้เขา
เอ่อ อัน
คิด
อย่าอย่าเรียก
นี้อันนี้
กันเอง
วิ่งเต้นอย่าเรียกวิ่งเต้นเลยกัน
ไม่มันต้อง
เราเราเราก็พยายามเสนอ
ก็ พยายามพูดคุย
เพื่อ
อ่าอ่า
เสนอสิ่งต่างๆให้เกิดเดินได้
ให้เห็นว่า อ่าเพื่อให้เห็นกับประเทศบ้านประเทศชาติบ้านเมืองอ่ะ
โอเค
หาทางออกร่วมกันคือมันเป็นสองฝ่ายอะค่ะ
ฮะฮะ
ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายผู้มีมีหน้าที่ก็คือสสสวอะไรต่างๆเนี่ยก็หาทางออกให้ประเทศซะสวก็มาร่วมซะขณะเดียวกันก็คือฝ่ ชนที่กำลัง เรียกร้องมีขบวนเรียกร้องอยู่เนี่ย
อืม
ถ้าเราเห็นตรงกันประชาชนก็เรียกร้องนะคะอย่างพลังของวันวันที่สิบเก้าที่คุณปลื้มถามเนี่ยถามว่าพอมีข้อเสนอเหล่านี้แล้วพลังตรงนี้จะสบายใจขึ้นไหมก็ต้องบอกว่าเท่าที่เท่าที่เห็นเนี่ยพลังตรงนี้เขาก็รู้เท่าทันอะ
อืม อืม
ว่าตกลงมันจะผ่านไม่ผ่านยี่สิบสามยี่สิบสี่เนี่ยเขาก็เรียกร้องให้ผ่านเขาก็เรียกร้อง
เขาก็รอดูอยู่เหมือนกันใช่
มันมีมันมีคำถามเมื่อ
ให้ผ่าน
เขารอดูอยู่เหมือนกัน
กี้มันเป็นคำถามในแง่
อ่า
technicality
อืม
คือเวลาเข้าไปสู่วาระที่จะพิจารณาเนี่ยนะครับมันมีข้อบังคับของรัฐสภาอยู่ จะพิจารณากันอย่างไร
อืม
จะไล่ไปทีละยติ
อืม
นะฮะแล้วก็โหวตไปทีละยติ
ใช่เขากลัวโหวตที่สิบสองชั่วโมง
หรือจะพิจารณารวม หรือเขามีกระทั่งบอกว่าถ้าอาจจะตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อมาดูอีกทีว่าจะเอาแบบไหนก็ได้
อืม
อันนี้อันนี้ก็อย่าเพิ่งไปว่ามันดีหรือไม่ดีถูกหรือผิดเพราะนั่นมันเป็นกติกาที่เขาเขียนมา
ครับ
ครับ
แล้วทุกคนก็เห็นชอบมาหมด ก็ให้ไปว่ากันตรงนั้นอีกทีหนึ่งแต่ใจผมเนี่ยอยากเห็นว่ายังไงขอยติสสรเนี่ยผ่านก่อนได้ไหม
ครับครับ
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยสบายใจฮะ
มีทางเดิน
ครับให้มีสปิริตร่วมกันทำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตรงนี้นะฮะก็หมดเวลาแล้วฮะเดี๋ยว <laughs> หมดเวลาขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบ
และนั่นก็คือ Wake Up Thailand วันนี้นะครับพบกันใหม่วันจันทร์นะครับแล้วก็ติดตามบรรยากาศสดของการชุมนุมพรุ่งนี้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือท่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหนำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
เราคือเพื่อนกัน
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ